ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ
มีคลองมาก
แต่ว่า วันนี้ มีความสุขจริงๆ
แสงคือแบบดีมากๆไม่รู้จะปิดยังไง
1 2 3ไปกูเนี่ยไปแล้ว ออกไอ้กู เอาถึงแล้วจ้ะ
นี่นั่งได้วะ
ไปเกี่ยวแล้วไป
สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ เที่ยงนะครับ อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่ๆนะฮะ แห่งพัทยานะครับ ตอนนี้มาแวะกินก่อน
เปิดไข่ก๋วยเตี๋ยวเรือหยอด
ซื้อเรือก่อนหม้อเมื่อซื้อที่หลัง อยู่ที่บ้านนี้มีเรือนี่อยู่เรือดำน้ำมา ลูกพี่เขาซื้อมา
เฮ้ย
ไหนไม่ได้เหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยมันมีอะไรพวกมึงพูดนี่แหละ
เหรอ
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะแวะไป น่าจะแถวแถวสัตหีบโอ้ ครับผม ต้องระวังนะครับ
ถ้ากระเด็นกระเด็นเสื้อนี่
ใส่เสื้อขาวนี่ต้องระวังจริง
ไปแล้วนั่งลง ถ่ายอยู่เดี๋ยวถือ
เอาพูดไอ้ดิ เร็วๆ หลังร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียชอเมื่อกี้นะก็มาเจอห้องน้ำครับ สวยมาก แล้วก็ตรงนี้นะข้างหน้าผมนี่เป็นแรมครับ แรมสเก็ต แหม ฟุกมาก แล้วก็มีการเป็นกราฟฟิตี้อะไรเพียบเลย โอ้ เก๋ปะ อันนี้เป็นตากล้องนะครับช่างภาพ ภาพนิ่งวิดีโอจ้างเขาได้นะ อะไรครับไหม ไอเวอร์อะไรครับเนี่ย บ่ายโมง ไปถึงสัตหีบบ่ายสอง Move Cafe ไปดิ ไปต่อ
บ่นไปงั้นอะ เอาถึงแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ อันนี้พี่เจ้าของนะสิงโตนำโชคครับ
สวัสดีครับ
พี่สิงโตนำโชค
เป็นเจ้าของร้านนะ
ใช่ครับMove Cafe ครับ
อยู่คาเฟ่นะครับ
มีสองร้านครับ อีกร้านหนึ่งเป็นร้านไอศครีมอยู่ในบางเสร่ครับ ชื่อโคโค่โรดันเต้
อ๋อ
อ๋อของพี่เหมือนกันเหรออันนั้นผมเห็นรีวิวเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับครับผมชื่อหมูครับ
พี่หมู
อ๋อพี่หมูอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้พี่เขาเปิดมาประมาณ2 เดือนนะครับ แล้วก็หลังจากมีรีวิวมานี่ก็มีคนมา 4-5 วันนี้ก็ประมาณ400 คน
เป็นถ้าถามว่าวันละเท่าไหร่ก็จะตก300-400
อ่า
คนละ3 วันนะครับ
โอเคครับผมว่าต่อไปน่าจะคนน่าจะมาเรื่อยๆอยู่
รับมือไม่ไหว ก็เตรียมขยายไปให้ถึงตรงนู้นอยู่ครับ
ใช่
แต่จริงๆมันเป็น plan ของเราเองอยู่แล้วครับว่าเราอยากจะทำให้ถึงโค้ง แต่จริงๆอะ space มันจะสวยกว่าถ้าเรา ขยับ tarp ได้อีก ตอนนี้มันแน่นไปฮะมันแน่นเพราะของเรา
อ๋อ ครับครับครับแล้วอย่างเงี้ยพี่สามารถแบบว่าให้คนแบบเขาที่มีเก้าอี้อย่างเงี้ยอย่างผมมีเก้าอี้ในรถเนี่ยคนอื่นสามารถเอามาตั้งได้ไหม
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ
ครับ
ไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่าความควบคุมก็เราก็ยังอยู่ในความควบคุมของทหารเนาะถ้าบางครั้งเราปล่อยให้ ลูกค้าทำทุกวันอ่ะบางทีเดี๋ยวมันควบคุมไม่ได้
มันก็จะเลยเถิดอะไรไปใช่ไหม
มันก็จะเลยเถิดไปนิดนึง แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลที่มันสภาพคนเยอะขนาดนี้ผมอนุโลมแน่นอนครับไม่มีปัญหา
อ๋อก็จริงจริงจริงครับ อ่า แล้วก็อย่างในส่วนของเมล็ดกาแฟเนี่ยเบสของพี่หมูเนี่ยคือใช้เป็นอะไรเลย
ครับ base เราเป็น คั่วกลางไปเข้มครับ
ครับเป็นเมล็ดของไทยหรือเปล่า
คั่วกลาง เป็นไทยลาวแล้วก็บราซิล
อ๋อเป็นเมล็ดเบนเป็นเบสอ๋อแล้วก็เมล็ดอื่นๆก็จะมีเป็นตัวพีชใช่ไหมครับ
blend ครับผม blend ครับ blend ถ้าเป็น specialty ก็ใช่ครับ มีพีช็มีบลูเบอร์รี่
แล้วก
มีวิสกี้แจ็ควิสกี้
พวกนี้เป็นเมล็ดที่พี่จะหมุนวนหรือเปล่า
หมุนวนครับ
หมุนวนเรื่อยๆแล้วก็คือเบสก็จะคือตัวที่พี่ใช้อยู่ประจำอ๋อ
หมุนวนครับหมุนวน ใช่ครับ ตัวที่เหมาะกับ ตัว robot โดยเฉพาะครับมันก็จะ
โอเคโอเคครับ
รสชาติหอมละมุน แต่ชอบสีขาวเนาะ
อืม
ตัวที่เป็นสีขาวเป็น rare
ครับ
เป็นสี rare ที่ไม่ผลิตแล้ว
อ๋อก็คือถ้าตามหานี่มือสองอย่างเดียว
ผมก็พยายาม limited อะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบแบบนั้นครับ
ครับแจ่มเลย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟพี่เขานะ
ครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยว
ตอนแรก
แล้วเดี๋ยวเก็บ insert เพื่อ
พี่เขาบอกว่าเหลืออีก20 แก้ว <laughs> สู้ๆนะคะพี่
เออแหละ เออสั่งไปเลยครับ เมล็ดนี้เป็นเมล็ดที่พี่เขาจะวนนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ดีแก๊สทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ก็เลยยังกินไม่ได้ก็เมล็ด blend อเมริกาโน่เป็นเมล็ด blend ลาวไทยบราซิล
อ๋อ
โอเคครับก็ได้ข้อมูลจากพี่หมูมาแล้วนะ อันนี้เบียร์บอกว่าชื่อน้องแซนนะครับ ใช่ไหมครับน้องแซนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคกดไปกี่แก้วแล้วครับวันนี้
เป็นมือกด หลายร้อยแก้วแล้วค่ะนี่กล้ามแขนแข็งแรงมากนะคะบอกเลยไม่ต้องยกเวทไม่ต้องออกกำลังกายใด
หลายร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่นะฮะ เป็นเมล็ดพีช blend นะครับที่พี่เขาบอกว่าดีมากๆใช่ใช่
ๆแต่ว่ายังกินไม่ได้ โอ้
แล้วก็ วิสกี้นะฮะเมื่อวันไหนวะอาทิตย์ที่แล้วนะสถานีผักครับเพิ่งไปลองตัวรีเจนซี่มา ตัวนี้ก็ยังกินไม่ได้เหมือนกันแต่ติด ก็ไม่แพงนะครับ
ราคาก็ปกติ
ราคาน่ารักจับต้องได้นะฮะ โอเคครับ ไม่กลัวน้องแฟนนะ
อเมริกาโน่
เดี๋ยวพาพี่เสี่ยวออกมาก่อน
ไม่เสียว
โอเคไปเดินดูรอบๆหน่อย นี่นะครับข้างหลัง มันก็จะเป็นแนวแคมป์นะครับ อันนี้จะเป็นที่สั่งเครื่องดื่มนะฮะแล้วก็จะเป็นแนวไล่ลงมา ไปเรื่อยๆปั๊บ
พี่จะทำกลุ่ม ซอฟต์พาวเวอร์แบบ
ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์เหรอครับพี่
ศิลปิน ไม่เอาแค่บางเสร่
อ๋อ
เราจะไปอะไรขนาดนั้นคือที่บางเสร่เนี่ยครับมี
คืออะไรเงี้ย
art gallery
ให้ไปยืนข้างๆพี่กันหน่อยได้ไหม
มี art gallery ดีๆมีร้าน
เออ
specialty ของด้านกาแฟชื่อชิลลี่อย่างเงี้ยเป็นน้องๆกันมีศิลปินดูโอเป็นอะคูสติก ชื่ออะไรอะชยานนท์เจริญสุข มีกลุ่มที่ทำ organize เรื่องคอนเสิร์ตเคยทำที่สวนนงนุชเนี้ยครับคือพวกเนี้ยพี่รู้จักหมดเลยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่อยากรวมกันเพื่อให้บางเสร่มัน มีอะไรบางอย่าง
อืมครับ
ใช่ไหมแล้วเรารอภาครัฐไม่ไหว
แล้วแต่เดิมนี่พี่หมูทำอะไรอยู่ที่ไหนครับก่อนมาเปิดร้านกาแฟเนี่ย
เป็นครีเอทีฟอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ
ทำครีเอทีฟโฆษณาเขาก็อยู่ชูโอเซงโกะเป็นเอเจนซี่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับแล้วอยู่แกืรมมี่
เดี๋ยวนะครับ อ ม แล้วปัจจุบันนี้ทำอยู่ป่ะครับแต่ว่าพอแล้ว
มา ใช้คำว่า Early Retire ได้บ้างแต่ก็ยังรับงานกรุงเทพอยู่นะครับยังรับงานบ้างงานออกแบบธรรมดานี่แหละ
อ่า แล้วไปไปมามานี่ทำไมถึงผันป่วนเอ้ยผันเปลี่ยนมาเปิดร้านได้ครับ
คือทำเรื่องนี้มาพักนึงแล้ว ก็เอาจริงๆก็เปิดร้านไม่ได้เป็นสิ่งที่อยากทำกำไรอะครับ แต่ใจยังอยากทำงานสร้างสรรค์อยู่ ก็ยังใช้เวลาว่างส่วนหนึ่งทำอะไรอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวปลายปีผมอาจจะมีงานแสดงงานดีไซน์ผม
ครับ
ที่อาร์ตแกลเลอรี่ตรงบางเสร่
อ๋อ
คือเรายังอยากจะทำอะไรอย่างนี้
คืออาร์ตแกลเลอรี่นี่เหมือนเป็นที่เที่ยวอยู่แล้วป่ะครับตอนเนี้ย
ไม่เป็นขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราอยากทำให้บางเสร่มัน มีภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าแต่ว่าอาจจะดูเหมือนเขาเป็นชุมชนแต่ก็ไม่ได้อยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดนั้นนะครับ
อ่า
ยังเป็นแหล่งชุมชนที่ มี
มันเชิงอนุรักษ์ไปได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
เชิงอนุรักษ์ไปได้ด้วยเชิงอนุรักษ์ไปได้ด้วย
อ๋อ แล้วเดิมทีพี่เป็นคนที่นี่ป่ะ
ไม่ใช่เลย
อ้าวแล้วทำไมพี่ถึงหลงรักที่เนี่ย
เลือกบางเสร่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออคำถามดีครับเพราะว่าเอาจริงๆผมเลือกชลบุรีก่อน เพราะ
อ่า
ตอนแรก
หมายถึงว่าเลือกจังหวัดชลบุรีก่อนครับ
ใช่ใช่ผมเลือกชลบุรีก่อนเพราะว่า ผมมีเพื่อนสนิทอะอยู่น่าน ผมก็คุยกับมันบอกน่านก็มีแต่เขามีแม่น้ำไม่มีทะเลว่ะแต่ทะเลมีทั้งทะเลมีทั้งเขาอ่ะ
อ่า อ่าครับ
เออชลบุรีแม่งมีหมด
คือพื้นที่ที่อย่างเขาเนี่ย
อืม
มันเติมทะเลไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่เนี่ยมันมีทั้งเขาทั้งทะเล
ใช่ ใช่ ด้วย
ก็ดีครับดีดีดี
ผมคิดอย่างนั้นจริงๆผมรู้สึกว่าไอ้ทางนั้นกูไปก่อนไว้เพื่อน
ครับ
กูไปขอไปชลบุรีก่อนก็เลยมาชลบุรีซึ่งชลบุรีเนี่ยที่แรกที่ผมมาผมไม่ได้ประทับใจเลยคือบางแสน
อ๋อ ครับ
ถ้าจะไปอยู่บางแสนผมจะหนีออกมาจากกรุงเทพทำไม
ครับ
ก็ไล่มาเลยครับพัทยาข้าม บ้านอำเภอผมชอบแต่บ้านอำเภอผมมีความรู้สึกว่าถ้าจะทำอะไรมันต้องคุยกับ
อ่า
หน่วยงานราชการซะเยอะ
อ่า ทำขยับลำบากอีกทีนี้
ขยับลำบากพอเจอบางเสร่ปุ๊บ เออ คือมันเห็นภาพในหัวทันทีเลย
อ่า ครับ
มันใช่เลยไม่แพ้พัทยาจอมเทียนหรือบางแสน
แล้วด้วย ครับ
แต่เขาไม่มีคน
อืม
เขายังสามารถ เติมบางอย่างให้สวยงามลงไปในนั้นได้
อ
มันยังเป็นืผ้าขาวๆอยู่อ่ะพัทยาก็เป็นสังคมที่
ม
ไม่ใช่เป็นเราอีกแหละ
เราไปต่อเมื่อกี้20คิวนะ
20 แก้ว
ตอนนี้น่าจะเพิ่มเป็น40แล้ว
ก็คือกด robot ละกรามแขนนี่คือแบบเนี่ยเริ่มขึ้นละ ตื่นเฮ้ย
เมื่อกี้กูขับรถมา barrier แม่งกวักมือเรียกกู มานี่มานี่มานี่
อุ๊ย
มึงก็
มึง
โอเค
มือตกอ่ะมึงเป็นคนมือตกอ่ะ
กูไม่ใช่ขาตั้งกล้องอะเนาะกูเป็นคนมีชีวิตอะ
เออ ทีนี้ที่คุยกับเขาเนาะ เขามีความคิดที่ดีมากเลย
พี่หมูจะทำซอฟต์พาวเวอร์ให้บางเสร่
ไม่เขาเป็นนะเออ
เป็นที่รู้จักมากขึ้น
ใช่เพราะว่า
แล้วก็โดยแบบว่า เป็นมีพื้นที่ของรักษาแบบว่าชุมชนของที่บางเสร่ไว้ด้วย
อืม
เป็นการเที่ยวแบบว่าเชิงแบบรักษาธรรมชาติเอาไว้
อ๋อ
แบบนี้ ที่ว่า
เออเออไม่ค่อยตั้งใจฟังเลยอะนิสัยไม่ดี
แล้ว เขาอะนะ
<laughs>
โอเคแบตกล้องหมดนะครับตอนนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงให้เห็นวิวหน่อยนานๆจะได้ มีศูนย์พักพิงสัตว์นะครับของหมากับแมว
อ๋อใช่ใช่ใช่
อยู่ตรงข้ามกันเลย
ใช่ใช่
ก็ อยากใจบุญอยากช่วยเหลือสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อ
มาติดต่อได้เลย
ติดต่อแล้วก็ซื้อพวก
อาหาร
อาหา รเม็ดข้าว
ข้าวข้าวสาร มาให้
หรือว่าถ้าอยากบริจาคให้พวกผมก็ได้
พร้อมเพย์ได้เลยนะคะ
โอเค ไปไร้สาระอีกแล้ว
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราไปเอากาแฟดีกว่า
ห้องไอหลอด ฮะไม่ใช่เหรอ กาแฟจากมูดคาเฟ่นะครับ บรรยากาศที่นี่บอกได้เลยครับ ร้อน
แต่ว่าแบบพอมองรอบๆอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นวิวที่ดีมากๆนะถึงแม้จะไม่ใช่แบบวิวทะเลเพราะมาสัตหีบคนก็ชอบแบบว่า
จริงครับ
เป็นวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นบึงนะครับอยู่ในค่ายทหารเข้ามานิดเดียวไม่ต้องแลกบัตร
ใช่
ขับเข้ามาได้เลยครับ
หรืออาจจะเป็นบางครั้งที่จะต้องแลกอันนี้เราไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นหน้าเทศกาลอันนี้ไม่แน่ใจนะครับบอกไว้ก่อน
อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วก็เบื้องต้นอ่ะพี่เขาให้ หมาเห่าเฉย
หมาเห่าเฉย
ก็คือว่าพี่เขาให้ได้นั่งถึงเนี่ย5 โมงร้านเก็บ5 โมงแต่ว่านั่งต่อได้เนี่ยถึงแค่6 โมงเย็นเพราะว่าหลังจากนั้นอ่ะ
ที่ค่ายปิด
พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาจะมาเคลียร์พื้นที่นะครับประมาณนี้
มันเป็นกฎของค่ายทหาร
โอเคส่วนกาแฟนะครับตัวนี้เป็น เมล็ดเบนของพี่นะครับเป็นไทยบราซิลแล้วก็ลาวชาจอก ทนถั่ว
ทนถั่วเลย
ตัวนี้จะถั่วอย่างเดียว
จะไม่มีเปรี้ยว
จะ ไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตไม่มี กลิ่นช็อกโกแลตไม่มีคาราเมล
อืม
จะเป็นถั่วเลย
ถั่วใช่ใช่ออกถั่วเลย
จะเป็นแบบ เข้มๆอ่ะเนาะ
แต่ว่าพี่เขาไม่ได้มีแค่เมล็ดเบนนะที่แต่วันนี้เรากินเราไม่ได้กินเพราะว่าดีแก๊สไม่ออก
ยังดีแก๊สไม่หมด
ก็เลยไม่ได้กินเมล็ดของเมล็ดตัวแบบ
ประมาณนี้ เฮ้ยตอมเนี่ยกินแม่งเลย
ตัว signature ไม่ใช่ signature ตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
เขาวนพี่เขาวน
อ๋อ ลาเต้
มาชิมมั่ง เหมือนกันครับเพราะว่าเบส
แต่ความเป็น
เมล็ดเดียวกัน
อืม
เราพอใส่นมไปก็แต่ก็นุ่มนุ่มครับ
นุ่มนุ่มเป็นลาเต้แบบละมุนละมุน
อะไรประมาณนี้เนาะ
ไม่แย่เป็นไงโกโก้เป็นไง
อร่อย
ออย
โกโก้เป็นไงวะ
อร่อย
มันบอกว่าโกโก้
ฮะ โกโก้เป็นไง
โกโก้ดีดีเหมือนโอวัลตินเลย
ดีเหรอ ไม่ต้องไปตากแดดขนาดนั้นป่วยมาพ่อมึงด่ากูอีก
อยากให้คลิป อยากให้
เราว่าเราจะเข้าไปทะเล เพราะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของร้านพี่เขาแล้วคนเข้ามาตลอดเลยอะแล้วเราเกรงใจว่าเราจะนั่งนานเรา
ใช่ ใช่
เหมือนเราอะเราอยากมาเราก็อยากนั่งกินจิบกาแฟจิบชมบรรยากาศชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งๆกันนั่งค่ะ
ก็แบ่งปันกัน ก็ถ้าใครสะดวกมาวันธรรมดาก็คงจะดีมากๆโอ้ยขาวว่ะ
อืม รถเหรอ
แป้งคนเนี่ย พอยมึงอินเสิร์ตน้องให้คุณหน่อยดิ ปะโช
แมลงหวี่เกาะหน้า โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่หาดทรายแก้วกันดีกว่า
จน แป้ว
เอาอยากชน
สักพักคอลเซนเตอร์ก็มา
คาเฟ่
ทำบุญก็แล้วกัน
เห็นอย่างนี้นี่แดดร้อนจัด คงต้องหาที่ลงใหม่โอเคแต่ว่าคลีนมากดีมากนะครับ
หาที่นั่งไม่ได้ ร้อนจัด
เขาบอกว่าเบื่อทะเลให้ทะเลาะแล้วทะเลจะมีความหมายขึ้นอ้าว
เอา
นี่อะไรครับเนี่ย
สะดุด
อ๋อเอ้ย มึงนี่สมกับชื่อกระบือพรจริงๆนะมึงอะ มาทะเลไม่เคยเบื่อ แต่เบื่อเขาเหลือเกิน
เบื่อเขาไหน
เบื่อเขาอะภูเขา <laughs> ตอนนี้ก็มานั่งรอหลบแดดนะครับผม อันนี้ เรียวๆเลยฮะ หัวเปียก นั่นกล้องอินเสิร์ตนะครับผมเป็นไง ตากล้องคนนี้นี่สายไฮนะครับผม
ไฮโซเหรอ
ไฮโล แม่งถ่ายไปนี่กล้องแม่งเจอกูนึกว่าแม่งเขย่ามาโถ
มือสั่นไง
เขย่า
มือสั่นเพราะว่าตกเย็นปุ๊บเริ่มหิว
หิวข้าวเหรอ
หิวเบียร์
โบบะโบบะถือว่าเป็นหาดที่เงียบสงบนะ
ใช่ใช่
เอาจริง
ขอใส่ด้วยนะสวยปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่สวยนะแต่ทำไมวิวข้างหน้าสวยๆเราไม่ถ่ายนะบาป
ไม่
อ่ะ ปุ๊บกลับมา โอเคเดี๋ยวตกเย็นอีกหน่อยนะ
เราจะออกไปนั่งข้างนอก
ถูก
เพราะตอนนี้ไม่ไหว ร้อน
รอเลยรอเลยเอาไว้ปิดนะครับตรงนี้ พรุ่งนี้เปิดร้านบ่าย 3เหมือนเดิมนะครับ
บ่ายสามอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวลูกค้าก็ไปบ่ายสาม
โอเค ออกมาแล้วนะฮะตอนนี้5 โมงกว่าๆนะครับผมหาดน้ำใส
ตกประมาณ 6 โมง6 โมงใช่ไหมที่เขา
6 โมงใช่ครับ
แต่นี่ก็เกือบ6 โมงแล้วนะแต่เขาบอกว่าขีดจำกัดอยู่ที่ทุ่มหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกทางนี้สวยมาก
โอเค แต่ว่าด้วยเนื่องที่มันเป็นแบบว่าสถานที่แบบมันเป็นวันหยุดยาวนะวันแม่
อืม
หลังจากนี้อะไรมันจะเปลี่ยนไป ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันใช่ แต่ว่าที่นี่เป็นไงคะ
ดีครับดีมากน้ำใสแล้วก็
ดีนะดีดี สะอาด
ใช่ทุกคนแต่ว่าทุกคนต้องช่วยกันรักษานะครับ
ใช่ใช่
มันจะได้อยู่สภาพนี้ตลอดไป
ใช่เพราะว่าพี่ๆทหารเขาก็ช่วยดูอยู่แต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันรักษาเหมือนกัน
ใช่
ค่าเข้า
50 บาท
50 บาท
ก็จากพัทยามาก็ประมาณ1
บอกไว้ก่อน
ชั่วโมง คือถ้ามาแวะจากพัทยาเนี่ย ถ้าไปแวะร้านมูฟคาเฟ่จะประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า
แล้วก็จากมูฟ แบบขับทะลุเข้ามาเนี่ย ก็อีกประมาณแบบ20 นาที10กว่านาทีอะไรประมาณนี้นะ
เดียว 10 ประมาณ
แต่ว่าทางมันก็จะแบบชันๆมีโค้งนิดหน่อยค่อยๆขับขึ้นมานะครับ
ใช่แต่ทางจะขับยากนิดเดียวนิดเดียวไม่ถูกแบบยากมาก
ค่อยๆขับค่อยๆขับไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าใครอยากลัดก็มันก็พุ่งลงไปเลย
เออ
แค่นั้นแหละ
พุ่งลงมาแล้วถึงเลยแป๊บเดียวถึง
ถึงหาดเนี่ยนะ
<laughs> ถึงเนอะถึงข้างล่างไปเลยลง
ประมาณนี้ ME Travel EP
3
โอเค อะไรอ่ะ
เป่าหน้า
ยังไงต่อยังไงต่อ
ลงน้ำเมื่อกี้
คิดไม่ออกแล้วยังไงต่อ
ไม่ไงค่ะไปกินเบียร์ต่อ
เอาจริงๆไหมเมื่อตอนต้นคลิปที่ว่า มีความสุขจริงๆ นี่ก็แค่เวลา 2-3 ชั่วโมงเองนะ เคยอ่านเจอว่าเวลาคนมีความทุกข์เอ่ยเหงาเอ่ยหรืออึดอัดอยู่ในใจ เสียงคลื่นน้ำทะเลหาดทรายหรือแม้กระทั่งพระอาทิตย์ที่กำลังจะตก สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดพลังงานลบเหล่านั้นออกไปด้วย ทำให้เรามีพื้นที่ดีๆของความรู้สึกมากขึ้นและทำให้เรากลับไปใช้ชีวิตในป่าคอนกรีตชีวิตประจำวันของแต่ละคนก็กลับมีรอยยิ้มได้อีกครั้ง และแค่อยากจะบอกว่าช่วงเวลาที่พูดไปมันเกิดขึ้นจริงๆและเดือนนี้ขอให้เป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ดีมีความสุขเข้าไว้นะ